การเป็นจักษุแพทย์เนี่ยก็คือทำให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับพวกโครงสร้างรอบดวงตาเยอะขึ้นเนาะจริงๆตัวลูกตาเราเนี่ยมันดูแบบเป็นโครงสร้างที่เล็กแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยหรือลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยก็คือแบบมีรายละเอียดเยอะมากอะค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรามาทำตากับหมอตาเนี่ยมันก็จะได้ทั้งความสวยงามและความปลอดภัย สวัสดีค่ะหมอเอื้องนะคะเป็นจักษุแพทย์จาก inZ Clinic ค่ะ หมอจบแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็หลังจากที่ไปใช้ทุนเป็นแพทย์ใช้ทุนประมาณ3ปีก็กลับมาเรียนเป็นจักษุแพทย์ที่โรงพยาบาลราชวิถีของกรมการแพทย์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อเป็นอนุสาขาต้อหินค่ะที่โรงพยาบาลราชวิถีเหมือนกัน ก็จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เรียนแพทย์เนี่ยหมอก็สนใจในสาขาที่เป็นแบบศัลยกรรมเนาะเอาจริงๆก็คือเราชอบผ่าตัดนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเป็นแบบศัลยกรรมทั่วไปอะไรเงี้ยบางทีเคสมันก็ใหญ่เนาะแต่พอเราแบบได้ไปเข้าเรียนแบบจักษุมันทำให้เรารู้เกี่ยวกับพวกโครงสร้างรอบดวงตาเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการผ่าตัดเล็กที่แบบช่วยเหลือคนไข้ได้เหมือนกันการเป็นจักษุแพทย์เนี่ยปกติเราจะผ่าตัดแต่ตัวที่แบบเป็นรักษาโรคแต่ว่าการทำศัลยกรรมเปลือกตาเนี่ยมันทำให้คนไข้แบบมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหมอก็เลยสนใจทางด้านนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะ ตาที่สวยของแต่ละคนก็คือมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือถ้าเป็นตัวหมอหมอก็จะพิจารณาจากรูปหน้าของคนไข้รูปตาของคนไข้เนาะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือต้องถามความพึงพอใจของคนไข้ด้วยว่าตัวเขาชอบแบบไหนเอาจริงๆก็คือต้องให้มันเป็นธรรมชาติเข้ากับหน้าเขาที่สุดส่วนเราก็จะเป็นคนแนะนำเนาะเพราะฉะนั้นการออกแบบดวงตาของคนไข้แต่ละคนเนี่ยหมอก็จะออกแบบแบบเคส by เคสอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เหมือนกันเนาะเพื่อให้ผลมันออกมาดีที่สุดแล้วก็คนไข้พึงพอใจมากที่สุด ก็ดีใจเนาะคือแบบเราเองก็เป็นผู้หญิงความสวยงามมันก็แบบเป็นเหมือนแบบด่านแรกที่คนจะมองเราแล้วการที่เรามีความสวยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเนาะก็อาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ฝากสำหรับเรื่องการทำศัลยกรรมเปลือกตาละกันค่ะก็ถ้าสมมติว่ามีใครสนใจเนาะก็สามารถเข้ามาคุยเข้ามา บอกความต้องการออกแบบร่วมกันได้ที่ inZ Clinic นะคะ